พอวันนั้นมีเรื่องเราก็ลงมาเลยกะมันก็มีเหล็กกันคนละอันพอมันฟ้าเหล็กเข้ามาแทงแบะเราก็ใช้ ไม้ตีมันก่อนปุ้งวิ่งไปเอามีดมาไม่อีโต้ที่เราตัดไม้ไผ่อะไล่เลยแต่ดีเราขาตัวแล้วก็ฟันมันวิ่งหนีหมดเลย
อืม
แล้วเราก็ไม่รับนายก็ไม่กล้าเข้าเราก็บ้าเลย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหารุนแรง เพศ และการใช้ภาษาเพื่อให้เป็นอรรถรสในการรับชมเท่านั้น เรื่องราวทั้งหมดเป็นแค่เรื่องราวกาลครั้งหนึ่ง ไม่สนับสนุนให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบพฤติกรรม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube กาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ 1 ล้าน Subscribe และฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและการอัปเดตทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
เห็นที่พี่บอกว่าเบื้องต้นว่าแหกคุกแล้วถึงขนาดว่าเกิดการเสียชีวิตเกิดขึ้นมันเป็นยังไงพี่
เสียชีวิต 2คน
มันเกิดจากอะไรเกิดจากอะไรฮะ
เราอยู่ตรงนั้น2 ปีกว่าคือคนเราไม่อยากจะอยู่มันก็หาทางหลบหนีมุดไปทางท่อคนแรกอยู่มา2 เดือนมุดไปทางท่อแล้วท่อน้ำมันก็ไปได้แต่มันก็น้ำออกทางนี้เนี่ยทางเทศบาลออกทางกำแพงแต่เขาตีกรงเหล็กไว้มันไปไม่ได้พอน้ำเราอาบน้ำเนี่ยน้ำมันจะท่วมมันก็สำลักน้ำตายมันคือมันย้อนกลับไม่ได้ทางยาวระยะประมาณสัก12
ครับ
เมตรแต่ตรงนู้นมันตันมันออกไม่ได้อะมันตายอะน้ำมันเต็มอะทางไปมันนึกว่ามันจะมีทางออกไงคนเราไม่คิดอะหมายก่อนอะคนเราก็โง่โง่ยิงแล้วมีอีกลายหนึ่งก็แหกรถเก็บขยะ
ครับ เป็นรถขยะที่เข้ามา
มาเก็บไอ้พวกเศษหวายที่เราร้อยฝาชีอะ
อ๋อ
ฝาชีที่เราคุมพวกกับข้าวเนี่ย
กับข้าวอะฮะ
ใช่ไอ้ฝาชีนี่เอาอันละ1,500 2,000อันละพันนะ
ครับ
ไอ้นี่มันก็รู้กันกับญาติมันคนนึงมันก็ไปอยู่ในถังขยะไอ้นั่นก็สุมไปสุมไปมันรู้เขาจะแทงข้างมันก็เอากระดานไม้อัดล้อมตัวข้างๆ
อ่า
เขาก็แทงอย่างนี้ก่อนแทงเหล็กแหลมอ่ะตอนนี้มันไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นไปข้างบนแล้วแทงลงมาตอนนี้มันเข้านี่มันดิ้นแต่มันไม่รู้ไอ้คนแทงมันก็ดึงขึ้นมาแทงแต่เข้าไหปลาเส้นตายกันนี่มันก็ทรมานอ่ะเขาเอาขยะไปทิ้งจากเรือนจำก็ระยะ4
ครับ โอ้ย
โลอ่ะเขาซื้อกลางทุ่งไว้อย่างเงี้ยแล้วข้างทางเป็นบ่อขยะเขาก็เทที่นั่นพอเทเขาก็ไม่รู้เขาดำ
เออ
แล้วเขาก็กลับ นายคุมก็กลับแล้วคนมันหายคนมันมาเช็คยอดหายมันมี403คนอะไรเงี้ย
ครับ
เหลือ402คนเอามานอนตากแก้ผ้าค้นทุกทอกทุกมุมเราขังซอยเราไม่ได้เหยียบดินมันก็เอาเรามาที่สนามกลางยันตีหนึ่งไปเจอศพที่นู่นทิ้งขยะ
โอ้โห
วัดยวดแล้วเราจังหวะเราขังซอยเนี่ยเราไม่ใช่เกเรนะ
ก็คือช่วงเวลาที่พี่เข้ามาเนี่ยตั้งแต่คดีเข้ามาเนี่ยก็คือว่าขังซอยตีตวนขังซอยตลอดโดยตลอดเลยใช่ไหมยังไม่มาเหยียบลงพื้น
ซอย แล้ว ให้ลงพื้น3 เดือน
อ๋อก็คือว่าขังซอย3 เดือนก่อนและหลังจากนั้นก็ลงมาใช้ชีวิตปกติ
ใช่
กับนักโทษทั่วไปถูกไหมครับ
ใช่ พอเขาให้มาอยู่ขังใหญ่มี100 กว่าคน
เอาละทีนี้
เราก็เหมือนเล่นไฮโลเราเก่งใช้ยาที่ฟันเล่นกันสบู่ยาที่ฟันเนี่ยเราซื้อแกงได้
ครับ
มันเป็นเงินสดยาทันใจเขาเรียกเต็ก เต็กนี่คือว่าสมัยก่อน
ไอ้ที่เป็นซองๆอะนะ
ใช่เบอร์5เดี๋ยวนี้มันไม่แรงเมื่อก่อนนี้เบอร์5แก้ปวดหลังปวดเมื่อยใครติดยามาแล้วไม่มีเล่นเต็กนี่จะอยู่เลย2ห่อเดียวอยู่เลย
คือยาทำใจนี่ช่วยได้ถูกไหมครับ
แก้ปวดหลังใช่ สามซองขาย5 บาทข้างนอกมันขายห่อละบาทห่อละ 50 ตังค์ขนมเดี๋ยวนี้ถุงละ10
ครับ
บาทเมื่อก่อนนี้ถุงละ2 บาทแต่คนรับจากร้านค้ามาเบิกปองได้40 บาทต่างกันนะคือร้านค้าสวัสดิการเนี่ยเรามีเงินญาติเราเนี่ยฝากไว้แสน 2 แสนหรืออะไรเงี้ย
ครับ
มึงก็ใช้ได้แค่40 บาท
คือเขาจำกัดแค่นั้น
มีแกงถุงละ5 บาทแล้วก็มีขนมถุงละ2 บาทไอ้คนที่ไปตัดยอดมาคือรู้จากร้านค้าตัดมา
ครับ
2,000 3,000 แล้วก็ตัดเงินมุกมันไปล่วงหน้า
ครับ
รู้กับนายอะไรมันก็มาขายให้เราถุงละ2 บาทก็2 ถุง5 บาทมันเอากำไรบาทหนึ่งอยู่ได้
ก็ต้องบอกที่พูดมาเนี่ยคือปี 2532
ใช่
ถูกไหมถึงเป็นค่าเงินแบบนั้นถึงอยู่ได้ไง
เป็นค่าอยู่ได้
ถูกไหมฮะ
แล้วนายก็โหดมาก
หากใครดูคลิปนี้อยู่สนใจติดต่อโฆษณาไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารหรือผลิตภัณฑ์ทุกชนิดสนใจติดต่อได้ที่ @โค้กซีโร่รับประกันคุณภาพในการทำงานแบบมืออาชีพ
ขึ้นซอยเนี่ยมีเรื่องอะเก่งมาจากเจ้าถิ่น
สุดท้ายแล้วพี่จะบอกว่าจะมีเรื่องเกิดขึ้นกับพี่
จะมีเรื่อง ใช่
เกิดเรื่องอะไรขึ้นนะ
เรื่องเข้าห้องน้ำเราก็นอนอยู่ข้างห้องน้ำเข้าห้องน้ำแล้วน้ำมันโดนเราสมัยก่อนต้องหาบน้ำนะขึ้นเรานอนไม่มีก๊อกน้ำอย่างนี้มีแกว่งสารส้มแล้วเรากินน้ำอ่ะมันเอาน้ำกินไปล้างก้นมันมาทำไม่ถูก
ครับ
น้ำที่ตรงปุ้ยมันไม่ใช้เราก็บอกเฮ้ยมึงทำอย่างนี้ได้ไงฮะของส่วนรวมอะไรเงี้ยแล้วเป็นคุยอะไรอะไรเงี้ยเราก็ไม่ฟังหูฟังไก่เราก็เดินไปเข้าห้องน้ำเนี่ยเตะทั้งตัวเลยเตะหน้ามันนะหลับเลยฟันเฟินแตกเละ
ทีเดียวเลย
ทีเดียวเลยแล้วขอชะลอเป่าปี๊ดนายเนยขึ้นมาเต็มหมดแต่ทำอะไรเราไม่ได้เพราะว่าเขาขังอะไรต้องรอเช้าพอ
ครับ คือขังปิดแล้วตอนนั้น
ใช่ พอนั้นน่ะมันจะไข
จะขังก็คือต้องตอนเช้าอย่างเดียว
6:30อ่ะตอนนี้มันไขเรา 6 โมงเลยนายยำเตะหน้าเตะตาหูเหอฉีกหมดเลยคางเคิงแตกตีแล้วไม้หักคือง่อยกินเลย
ครับ อ๋อเนี่ยรอยคางตรงนี้ก็คือว่ารอยแผล
ใช่ นาย
ในการที่โดนทำโทษครั้งนั้นใช่ไหม
ฟันเทินวิน
โอ้โห
หูฉีกพวกบ้านมันก็มายกมือไหว้ขอโทษแล้วก็จบเลย
แล้วซึ่งตอนนั้นพี่เข้าไปเนี่ยก็คือมีคนรู้จักพี่แล้วเหรอในตอนนั้นอ่ะ
รู้จักเราอยู่บ้านใหญ่เลย บ้านนักมวยเลยแล้วบ้านขายแป้งอ่ะอยู่ในนั้นกำแป้งใหญ่สุดแล้วนักเลงอเมืองอ่ะบ้านเขาพ่อก็เป็นผู้พันแล้วเมียก็เป็นนายหญิงด้วยคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
อ๋อ คนที่อยู่ในบ้านเราเนี่ย
นั่นไงเขาเรียกแข้งซ้ายนรกเมืองในนั้น
แข้งซ้ายนรกเมิน
เป็นใช่เป็นนักมวยด้วย
โอ้โห
แข้งซ้ายกรุงเก่าชัยชมจันทร์คอลายชัยเกียรติพญาไทเคยต่อยมวยดังเข้าไปติดแป้งเนี่ยเข้าติดแบบว่าเกเรเข้าไปก็โดนเสือฟ้อนอะไรติดหมดมาจากบางคงบางขวางโทษห้าตลอดย้ายมาจะกลับบ้านก็แล้วไอ้หมาบ้าเนี่ย มันท้าแทงเลยมันซื้อแป้งเนี่ยซื้อไม่มีตังค์ซื้อแล้วขอยอดขออะไรพอบ้านก็เอาเลยขึ้นขังก็เหล็กให้มันอันนึงเขาไม่ได้ใส่ตวนเขาไม่ใช้เหล็กเลยเตะซ้ายเตะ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 จนเหล็กมันหลุด
โอ้โห
แขนเขินหักกรามจนมันกราบยอมจบกันหรือไม่จบย้ายขังไปอยู่ข้างล่างก็ยอมรับสารภาพเพราะเด็กสิ่งมันก็เอากันหมดเจ็บๆทั้งนั้นแล้วแต่คนนี้ไม่ให้ลุมคือให้มึงแทงกูเลยเอาเหล็กให้มันเขาไม่ใช้เหล็ก
ครับ โยนเหล็กให้เลย
โยนเหล็กให้เลยกูไม่ต้องใช้มาเต็มอยู่แล้วเปี่ยมอยู่แล้วคือคนเคยเล่นแป้งอ่ะแล้วเป็นมวยด้วยตัวใหญ่ด้วยพ่อเป็นทหารใจถึงติดคุกหลายรอบ
ครับ เตะสกาบเลยคนมีเหล็ก
เตะกามาบ้าห้วยขวาง
โอ้ย
ไอ้นี่เนี่ยมันไปเจอผมอีกไอ้หมาบ้าห้วยขวางไปติดอยู่ของเฟรมนี่นะ
ครับ เอาล่ะทีนี้คนก็เริ่มรู้จักพี่แล้วในการที่เราได้อยู่บ้านใหญ่ด้วยแล้วก็กำผลประโยชน์นั่นก็คือที่บอกว่าจำหน่ายแป้งข้างในเรือนจำ
ครับเก็บแป้งไม่รู้เรื่องกับเขาเก็บให้เขาไม่รู้ว่ามันจะต่อคดียังไงยังไงคือเราโทษเรารู้ว่าโทษเราประหารอยู่แล้วฆ่าอำพราง
ถูกไหมฮะ ครับ แต่ตอนนั้นน่ะโทษยังไม่ตัดสินถูกไหมฮะ
ไม่สนแล้วไม่ตัดสินเราไม่สนใจอะไรแล้ว
แต่มีคนบอกเราแล้วว่าโทษประมาณนี้แน่นอนยกประหารแน่นอน
ใช่ ยกประหารแน่นอน
ฆ่าอำพรางที่คดีที่เราสร้างมาเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
อ่ะทีนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีเจอเหตุการณ์อะไรอีกไหมพี่
ก็มีขังหญิงเพราะว่าขังหญิงกับขังชายมันจะติดกันกำแพงเดียวกัน
ในคุกสังกะสีสิงห์บุรีนี่นะ
คือเอาสังกะสีกั้นเฉยๆขังหญิงก็จะมีประมาณแค่20 กว่าคน
20 กว่าคน
มีค้าประเพณีตรงดงมะขามเทศเขาจับมา40 คน
ครับ
ต้องยืนนอน
ยืนนอนกันเลยเหรอเพราะว่าพื้นที่เนี่ยจัดให้มีแค่20
ครับ
คนถูกไหม
20 คนมาติดวันเดียว
ครับ
50 กว่าคน
โอ้โห
บ้านมันเป็นบ้า
ครับ
นชั้นเดียวเป็นบ้านไม้
แต่พื้นที่เนี่ยคือเป็นพื้นที่เดียวกันกับคุกชายขังชายถูกไหม
เขาจะแบ่งแยกเลยเป็นรั้วแบ่งผู้หญิงจะอยู่งานหนึ่งอีก3 งานของขังชายหมด
ครับ
แต่มีกำแพงกั้นคือสังกะสี
ครับ
กับลวดหนามเวลาส่งอาหารก็มาจากขังชายทำไปส่งขังหญิงใครจะละขังหญิงเมื่อก่อนนี้แค่ส่งจดหมายยังตีแล้วสลบแล้วสลบอีกก็เอา
ถ้ามีการติดต่อถ้ารู้ถ้าจับได้เนี่ยนะ
ใช่ ปาข้ามกำแพงหรือส่งรักมากอะไร
ตีธง
รักอย่างนี้
ภาษามือ ถ้าเจ้าหน้าที่เห็นทำอย่างนี้
โอ้โหใส่ตวนเหมือนก็ต่อคดีตีตายเนอะ
โอ้โห
ตีเละเทะเลยเวลาเราเอาข้าวส่งขังหญิงไอ้คนก็ส่งก็ส่งไปแต่ข้าไอ้นี่รับจ็อบมาคือมึงเอาสบู่ไป5ก้อนเอายาสีฟันไป10หลอดเอาจดหมายไปให้กูส่งให้กูได้ไอ้นี่มันก็ต้องรับเพราะมันมีค่ามากอันนั้นก็ใส่ในข้าวไว้เวลามันก็รู้ว่าพอชะลอหญิงอะค้นมาก็มีจดหมายชื่ออะไรก็เขียนเอานี่ไปส่งกิ๊กใครกิ๊กใคร
อ๋อก็ใช้แบบนี้ใช้วิธีแบบนี้
บางทีนาย มีนายดีเขาก็แกล้งไม่รู้ไม่ชี้
ครับ
มีนายเฮียบเขาก็จะค้นชื่อสำนวนมันมาเขาเชื่อฉายาเขาอีแรงอ่ะเขาจิกอย่างเดียวตีจิกหัวผู้ชายชื่ออีแรงคือเตะหน้าเตะตาตีหัวตีไม่ยั้งอ่ะ
ผู้ชายนะ
ผู้ชายขังชาย
ขังชาย
ไอ้นี่เขาเป็นนายคุมคือโหดใครๆก็กลัว
แล้วนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเกี่ยวอะไรกับขังหญิงที่พี่ยกขังหญิงมาพูด
ขังหญิงเนี่ยวันอาทิตย์เขาจะมาสวดมนต์สวดพระพอพระเข้าตอน3 โมงก็จะกลับขังหญิงพระออกนิมนต์พระกลับใครจะทำบุญอาหารสบู่อาหารมาม่าที่จะไปทำถวายพระ
ก็มาร่วมกัน
ขังหญิงก็จะนั่ง20 คนนั่งข้างหน้าขังชายก็จะห่างกับอีก5 โต๊ะแล้วก็นั่งนั่งต่อหลังไปแต่ใครจะไปสะกิดหรือจะไปส่งซิกอะไรไม่ได้เพราะมีนายคุมอยู่โหดๆแล้วก็จะมีการขายเครียดก่อนขังหญิงกลับบ้านใครจะร้องเพลงเงี้ยแล้วพอดีจังหวะน้องสาวร้องเพลงเก่งถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ย
คู่อดีเราเนี่ยนะน้องสาวเรานี่นะ
ใช่ใช่ใช่เอาไอ้ขังชายมันก็ชอบกันให้มาม่าให้อะไรแล้วก็ติดต่อมันจะจีบอะไรเงี้ยมันก็ไปอุ้ยพี่มันโหดไว้อะไรเงี้ยมันมีอีกอาทิตย์หนึ่งขังหญิงไม่มาอยู่
ถึงวันที่จะมาแล้วขังหญิงไม่มา
ไม่มาคนหนึ่งสมมติว่ามีอยู่29 คนมา28 คนอีกครั้งหนึ่งอีกคนหนึ่งไม่มาบอกป่วยนอนอยู่ใต้ถุนขังพอกลับไปมันมีการแหกคุกไง โทษเขาแค่ประมาณจำหน่ายก็ประมาณ5 ปีเอากรรไกรตอนกิ่งอ่ะตัดแล้วคุกไอ้สังกะสีมันติดกับศาลน่ะศาลหลักเมืองอ่ะ
ครับ
ศาลเก่าอ่ะขึ้นไปก็มีตำรวจหญิงตำรวจชายตอนนี้พอตอนกิ่งออกไปนี่ก็เหวอไม่รู้จะไปทางไหนไปเจอตำรวจศาลเขาตำรวจศาลเขาจับเข้ามาอีกนายหญิงโอ้โหเตะอย่างฟุตบอลเลยตีอย่างขังชายก็ใส่ตัวนั่งตาเตอเคี้ยวญาติมาก็นั่นแหละแหกคุกขังหญิง
การทำโทษก็เหมือนผู้ชายดีๆนี่เอง
เหมือนผู้ชายนายหญิงมาจากปทุมมาจากอยุธยามาจากบางขวางย้ายมาเตะเลยเตะอย่างผู้ชายแต่เราจะไปทำไงแล้วเราก็มองเห็นเฉยๆ
ก็คือตอนนั้นน่ะความคิดพี่ก็ยังปกติอยู่ก็ยังจะใช้ชีวิตทั่วไปอะไรยังไม่คิดอะไรยังไม่จะเอาอะไรยังไม่คิดที่จะเกเรถูกไหม
ใช่ ใช่เราก็ คือว่า ตอนนั้น ใช่เราก็คิดว่า เราต้องส่งกับข้าวน้องทุกวันแล้วอยู่มาอีกปีพี่สาวเข้าไปอีก
กับคดีที่เขาสร้าง
ใช่เราอยู่มา2
มาเองอ่ะ
ปีกว่าไอ้คุกเก่าอะสังกะสีพี่สาวก็น้องสาวคู่ดีพี่สาวโดนคดีชิงทรัพย์มาอีก
ครับ อืม
เข้าไปอีกก็เข้าไปอีกไปอยู่ด้วยกันไปลุมขาใหญ่กัดหน้าเขาฟันหน้าเขาจนขังซอยอ่ะ
พี่สาวเราเนี่ยนะ
กับน้องสาวใส่ตัวคู่เลย
อือหือ
ไม่ได้มาขังหญิงไม่ได้มาฟังพระเขางดกับข้าวโดยไม่ให้เราส่งน้ำตาจะไหลบางทีต้องแอบส่ง
ครับ
คือสงสารน้องสาวเลยพี่เราจะเป็นยังไงก็ได้คือเราหากินได้ผู้ชายแป้งเราเยอะ
ก็เราหาได้มาจากตรงนี้สบายสบายอยู่แล้ว
ใช่ สบายก็พวกในบ้านมันนะคือเขาให้เราเก็บเหมือนก็ให้เราไปต่อคดีแท้ๆเลย
อืม
ไอ้พวกแป้งเนี่ย
ครับ
เราไม่รู้อ่ะตอนนั้นเราไม่รู้กฎหมายเราก็ศึกษาเขาก็พูดให้ฟังเฮ้ยยังไงก็ได้ชิบหายโทษกูก็ประหารอยู่แล้วกูก็ไม่กลัวเลยตายก็คือเราฆ่าเขาเราก็ต้องใช้ด้วยชีวิตตอนนั้นคิด
อืม พอเขาบอกเราแล้วเรารู้แล้วแต่พอเรารู้ปุ๊บไม่สนใจซะงั้น
รู้แล้ว ไม่สนใจแล้วคดีไม่มีตัวเลขมึงไม่คลองเปรมก็บังขวาง
เราคิดอย่างนี้
คิดอย่างนี้อย่างเดียว
ก็เลยเดิน
คือรอตัดสินคือให้น้องหลุดอย่างเดียว
ครับตอนนั้นกังวลอยู่เรื่องเดียวนะต้องการที่จะปัดน้องเราออก
เนี่ย ใช่ ปีใหม่เขาจะเอาขังหญิงมาเต้นเขาก็จะผูกเชือกให้เต้นส่งซิกอะไรกันได้คือ
ครับ
free day ถือเต้นอยู่ในเชือกแล้วเขาก็จะมีกีฬาชักเย่ออะไรเงี้ยคือไม่ให้เครียดอ่ะบางคนมาคุกมันก็จะไปมองข้ามกำแพงไม่ได้แล้วก็มีมวยไงเราก็ขาตัวแล้วไอ้นั่นก็หลงของไอ้ตึงใส่ตัวสองเส้นเลยที่ต่อยมวยอ่ะ
เอาล่ะ ครับ อืม
25 โล25 โลมันให้เราใส่50 โลตอนแรกมันจะให้เราใส่ไก่ยางไก่ยางนี่เหมือนกับตัวมันสั้นไงแล้วเวลาเดินเนี่ยมันเหมือนกับไก่ยางเดินเดินเดินเบิร์นไปไม่ได้แต่ถ้าตัวยาวอ่ะเราใส่ซิ่งแล้วมันไปได้
อืม ครับ
เดินได้สะดวก
อ่าแล้ว
แล้วเราก็ใช้ความเป็นมวยเนี่ยต่อยกับมันเขาก็คนก็ดูเต็มเลยช่างไม้เขาก็เอาสังกะสีมาให้เราเหยียบเนี่ยเราก็ต่อให้มันขาตัวเลยเขาบอกว่าโตมันต่อยไม่ได้มันเสียเปรียบให้มันมวยไทยเลยเราก็ให้เขาเข้าให้เขาเตะเลยเนาะ
อืม
เราก็ใช้แต่หมัดอย่างเดียวแล้วเราก็เข้าได้
ครับ แล้วมีนวมมีอะไรไหม
มีโพสีเขานักมวยเก่าป๊อกเด้งโพสีมากบุญณรงค์มากบุญเป็นผู้บัญชาการเขาคือพี่น้องสี่คนเขาเป็นนายคุมหมดแล้วเขาชอบเขาเป็นนักมวยเก่า
อืม
เขาก็จับเราต่อยมวยแล้วก็ต่อยเขาหลับเลย
ต่อยหลับเลยเหรอ
หลับเลยไอ้นั่นมาไอ้
เรามีตัวสองเส้นนะยังไปต่อยเขาหลับเลยเหรอ
ต่อยหลับเลยตอนนั้นเรามันหนักต่อยตัวเก่งเขาหลับเลยไอ้นั่นเตะต่อยแข็งแรงมากนั่นเราก็ไม่รู้ไปเข้าไหนบวกกันบ้าง
อืม
เราเข้าไปได้รอมันเราจะจับขามันก่อนแล้วเราเกี่ยวพอจังหวะมันต่อยแล้วบวกกันบ้งเข้าหลับเลย
กลางอากาศเลย
กลางอากาศแล้วเขาก็มีเดิมพันกันเต็กเป็นกล่องๆยันใจ100
อย่าทำใจเนี่ยนะ
กล่องเนี่ยมันเอาไปขายก็3 ห่อ5 บาทแลกแกงได้ถุงมันเป็นตัวเงินยาที่ฟันหลอดแล้ว40ก็
อืม
เป็น50 บาท
ก็เอาแต่พวกเนี้ยเอามาเดิมพันกัน
ใช่ใครมีเงินสดสมัยก่อนต่อร้อยละปีไม่ใช่ร้อยละเดือนร้อยละปีมีคนลักลอบเอาเงินสดแล้วว่าจะฝากนายไปซื้อของข้างนอกอ่ะคือว่าอยากจะได้รองเท้าออกเข็มขัดอะไรเงี้ย มีเรื่องอีกมาลงจากศาลเอามีดไล่ฟันเราไปไม่ถึงไล่ฟันพวกไอ้ปิ๋วไอ้เด็กบางแคเด็กอเมืองนะ
ไปไล่ฟันเขาเรื่องอะไรพี่
ก็มีดเหลาตอกเราซ่อนไว้มันก็ยกเพื่อคือจะมาคนที่เป็นรองพ่อบ้านก็คือสานันเจมทองชื่อแบะ
ครับ
มาอยู่ด้วยกันแล้วก็มียศทรในช่างแล้วอยู่กัน4 คนแล้วมีแข้งซ้ายนรกเมืองแล้วก็มีเราเนี่ย
ครับ
4 คน
อืม
เขาพวกมันตั้ง10 กว่าคนเราไม่มี sniper นี่เขาเรียก sniper นะมีดคือลักมาได้อะเขาตรวจสอบยังไงหากันพอวันนั้นมีเรื่องเราก็ลงมาเลยกะมันก็มีเหล็กกันคนละอันพอมันฟ้าเหล็กเข้ามาแทงแบะเราก็ใช้ ไม้ตีมันก่อนปุ้งวิ่งไปเอามีดมามีดอีโต้ที่เราตัดไม้ไผ่อะไล่เลยแต่ดีเราขาตัวแล้วก็ฟันมันวิ่งหนีหมดเลย
อืม
แล้วเราก็ไม่รับนายก็ไม่กล้าเข้าเราก็บ้าเลยโดนมันเป็นเรือนนอนไม้อะรอบๆมันก็หนีมาทางนี้ไล่นายก็เอากระบองมามึงหยุดนะเดี๋ยวเขารอต่อคดีผมอย่าเพิ่งมานั่นไล่มัน
อืม
จนเขายอมนะนี่อย่าตีผมนะผมไม่ยอมให้โดนตีเลยอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นซอยต่อคดีผมเอาเลยทันนี้ระหว่างมันต่อเราไม่ได้มันก็ไปเราไปขังซอยพอรับรู้พี่สาวก็เกย้ายไปนู่นเลยคลองห้า
พี่สาวเราอะนะ
ใช่
โดนย้ายไปก่อน
บรรบัดคลองห้า
เราไปย้ายไปที่บำบัด
ใช่ตัดสินมา7 ปีหรือ5 ปีนะย้ายไปแล้วก็
กับคดีที่เข้าไปเนี่ยนะ
น้ำตาก็แทบร่วงแต่น้องสาวยังไม่ตัดพออยู่มาได้2 ปี 9 เดือนน้องสาวยกฟ้องเราแล้วก็เขาอุทธรณ์อีกเราก็ย้ายไปในเรือนจำแล้วจังหวะอุทธรณ์นี้เนี่ยที่เราตัดสินมาประหารเหลือตลอดอ่ะเราไปบางขวาง
เอาละนะถึงวันตัดสินเราอยู่มาแล้วทั้งหมดกี่ปี
ไปบาง 2 ปี 8 เดือน
2 ปี 8 เดือนนะซึ่งก่อนหน้านั้นนะน้องสาวไปฟัง
ตี คำพิพากษา
คำพิพากษาแล้ว
ยกฟ้อง
ยกฟ้องไป
เราเขียนแถลงให้29 แผ่น
จากฝีมือที่เราเขียนเอง
ใช่อยู่บนซอย
คิดเองเขียนเอง
เรียนรู้ในนั้นเลยเขาให้เขียนแล้วก็เล่าเหตุการณ์แล้วก็เราก็บอกว่าข้าพเจ้ายอมรับผิดต้องใช้คำฆ่าข้าพเจ้า
อ่าฮะ
กับศาลโดยข้าพเจ้าเนี่ยโดยรู้เท่าไม่ถึงการในการฆ่าในครั้งนี้โดยการปกป้องน้องสาวแล้วก็น้องสาวไม่ได้การไม่รู้เรื่องอิโนอิเน่ไม่ได้ฆ่าเขาไม่รู้ในเหตุการณ์ไม่ได้อยู่เลยสู้ว่าน้องสาวลงที่สิงห์ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นเลย
อืม
แล้วก็ข้าพเจ้าจะจองจำในครั้งนี้ยอมรับว่าข้าพเจ้าได้ฆ่าทุตร้ายเขาตายจริงและก็มีเจตนาจริงเพราะข้าพเจ้าว่าถ้าเขาไม่ตายตอนนั้นเราก็ยอมรับฆ่าเจตนาในการพรางศพมันก็ยกประหารอยู่แล้วแล้วก็จองจำครั้งนี้เราก็จะเป็นคนดีของสังคมของประเทศชาติเมื่อออกไปแล้วจะเป็นทำความดีศึกษาเล่าเรียนเพื่อออกไปหาพ่อหาแม่จนศาลเขาก็เมตตายกฟ้องน้องสาว
ครับ ครับ
แล้วน้องสาวเขาอยู่ในนั้นอยู่นะภายใน
อืม
4-5 วันเขาทนายของเขาอัยการ
ครับ
ยื่นอีกอุทธรณ์
อัยการติดใจ
ติดใจคืออุทธรณ์อีก
ครับ
เราต้องตัดอุทธรณ์เขาจะเอามา200,000ทำไมก่อนเราไม่มีตังค์พี่ชายก็มีแค่100,000มันไม่เอา
อืม
ก็เลยตัดไม่ได้ภาย 4-5 วันมันก็ยื่นต่อ
ครับ
ยื่นอุทธรณ์เราก็ย้ายแล้วย้ายไปบางขวางแล้ว
ทีนี้แล้วส่วนตัวเราคือตัดสินเนี่ยยกมาทั้ง
ตลอดเลยประหารเลยตลอดชีวิตเลย
ตลอด คดีฆ่า
มาตรา อำพราง
อำพรางถูกไหมฮะซ่อนเร้นเนี่ยนะ
ครับ ซ่อนเร้น
ยกมา
ทารุณศพ
ทารุณศพด้วย
ใช่แล้วเราแทงลายแผลแล้วไปยิงเขาอีกเขาไม่ตายไปซ้ำอย่างนี้เป็นการทารุณ
อืม อ
แล้วอำพืรางก็คือซ่อนเร้น
ม
ในเลนใน
ครับ
การซ่อนเร้นเนี่ยมาตราจะไม่มีแล้ว288อ่ะมันยก289ตลอด
ครับ อืม
330 331มาตรานี่คือมาตราประหาร
ก็ยกมาเนี่ยคดีนี้ก็เท่ากับว่ายกมาประหารชีวิต
มาตราไม่มีตัวเลข ประหารชีวิต
รับสารภาพ
เหลือตลอด
เหลือตลอดชีวิต
ครับ
ที่สุดแค่นั้น
เยาวชนอะไรก็ไม่ลดเลย คือลดกึ่งหนึ่งเลยแล้วก็มารวมกึ่งหนึ่งของเยาวชนด้วยเหลือตลอด เราก็ไปอยู่แดน17เลยบางขวาง
เอาละครับนะก็ย้ายไปที่เรือนจำกลางบางขวางจนได้กับโทษตลอดชีวิต
ใช่ ใช่บางขวางอะเรา มาที่ลาดยาวได้แต่ลาดยาวไม่รับตลอดเหมือนกัน
ครับไปตกแดนแล้ว
ตอนแรกแดน7แดนประหารมันอยู่แดน17เราก็ไม่รู้ว่ามันมีโทษสูงๆนั้นประหาร2ประหาร3ตลอดอย่างเงี้ยเราแค่ตลอดเดียว
อืม
แล้วก็ไปเจอกับพวกที่เขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้มีแล้วคนติดมา40ปี
ก็ซึ่งทำให้เรานี่จากที่แบบว่า
เราก็ใจสู้
คิดมากใช่ไหมกลับกลายมา
จับ
มีฮึดขึ้นมาเลย
มีฮึดเลยตอนนี้เรา18ไงเขาบอก18เนี่ยมันไม่เยาวชนแล้วตอนนี้ถ้า17มันจะได้อันนี้มันตัดสินแล้ว18อะดิ
คือคนที่บอกให้เราเนี่ยคือเป็นคนที่อยู่ก่อนหน้าเราเขาเรียนทนายมา
มัน ทนาย เรียนทนายมา เรียนทนายเขาก็อีก3 เดือนจะกลับบ้านเขาก็บอกว่าพี่ก็จะกลับบ้านเดี๋ยวเองตามเรือนจำไม่ทันถ้ายังไงอ่ะเขียนทุนข้าไปอย่างนี้เขาก็เขียนข้าพเจ้าจะเป็นคนดีของสังคมประเทศชาติและจะศึกษาเล่าเรียนออกไปแล้วก็จะเลี้ยงบิดามารดาที่แก่ชรามากแล้วถ้ามีโอกาสก็จะจองจำเป็นคนดีของราชทัณฑ์ทุกที่ไม่ว่าอะไรประกอบจากนั้นมันก็ได้ที่เขียนให้น้องหลุดได้เราถึงลดเลย25 ปีย้ายออกนู่นเลยไป ลาดยาวเลย
ได้ด้วย
ได้
สิ่งที่เขาแนะนำมาแล้วเรามาเขียนเนี่ยตามที่เขาบอกเนี่ยนะ
ครับ ได้
ได้มาเหลือ
เยาวชน
25 ปี
ใช่ศาลเล็งเห็นว่ารู้เท่าไม่ถึงการปฏิบัติการในครั้งแรกถึงโทษนั้นเราไม่ได้จองจำเมื่อตอนม.2 อ่ะ
ครับ
อย่างนี้จองจำครั้งแรกเลยถือว่าตัดสินมาก็คือโทษครั้งแรก
ครับ
ไม่นับถ้าเราลงอาญามาเราออกคุกมา5 ปีเนี่ยภายใน5 ปีเราไปมีเรื่องมีราวโดนแดงใช่ป่ะแต่อย่างนี้เราไม่ได้จองจำมา
ยังไม่เป็นคดี
ยังไม่เป็นคดีเรา
ก็เลยถือว่าเป็นการทำผิดครั้งแรก
ครั้งแรก
ก็เลยศาลเห็นว่า
คดีข้ามพัง
ควรที่จะลดให้อีกเหลือ25
ครับ
ปี
25 ปี
เอาล่ะ ย้ายไปที่
คลองเปรม
เรือนจำกลางคลองเปรม
แดน 6แดนแรกรับ
แดน 6เอาล่ะนะในปีพ.ศ.
2535
2535 ก็ซึ่งไปอยู่บางขวางนี่ก็ช่วงเวลาแค่แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
เอาล่ะทีนี้ย้ายมาอยู่คลองเปรมนะเรื่องราวในคลองเปรมเนี่ยมากมายเลยที่ผม
มากมาย มากมายเลยนี่แน่
ได้พูดคุยตอนต้นกับพี่นะ
พาให้เราเกิดคดีมากมายซามูไรมันจะรวมกันอยู่ที่นี่หมดมันจะเป็นอะไรที่ว่าเขาเรียกว่าตลาดโบเบ ในเนี้ยมีลาบขายน้ำตกขายเหมือนข้างนอกเลยซุปหน่อไม้
เป็นไงพอพี่ย้ายมาเจอวันแรกเป็น
บอกกระดูกย่าง
ลักษณะแบบนี้พี่ไง
มันน่าอยู่ได้คือมันดีเว้ยมันคุกใหญ่ที่สุดในประเทศไทย500 ไร่
แล้วคิดไหมว่าเฮ้ยคุกแม่งจะมีแบบนี้ด้วยเว้ยอะไรเงี้ย
บางขวางเล็ก ไอ้เหี้ยมันก็เราไม่เคยเห็นว่ามีสนามบอลเล่นมีมวยต่อยมีมวยตู้เล่นโอ้ยชีวิตกูเหมือนข้างนอกเลยนะว่ากูต้องหาเงินกลับบ้าน
เอาแหละทีนี้มีความคิดแล้วกูต้องหาเงินเพื่อที่จะส่งให้บ้าน
ใช่แม่กูแก่ ต้องหาและวิธีเคยบูมร่างกายคือลงมาจากที่หายเจ็บจากป่วยมาอะไรเงี้ยวิดผืนยกเวทมีต่อยมวย
มีการจัดต่อยมวยเกิดขึ้นแล้วพี่ไปอยู่กับใครแดนหก
ใช้ สนามผมอยู่กับจ่าเป็ดลูกน้องหมดทุมหรือไอ้มือทองเขาเป็นทหารตอนหลังเขามาเป็นบรรเลงตายจ่าเป็ดนี่ใครก็รู้จัก
ครับ
เขาก็โดนคดีอุ้มฆ่าฉาบปูน
แล้วพี่ไปรู้จักเขาได้ไง
เขาคนอยุธยาแล้วเขาบอกว่าบ้านอยู่ไหนเราบอกอยู่สิงห์บุรีพี่สาวอยู่อยุธยาอยู่บางปะหันเขาบอกโอ้บ้านเดียวกันเลย
มาอยู่กับกู
มึงอยู่กูมึงเป็นนักมวยโอ้เขาว่าเราไม่กินเหล้าดูดยาไม่ใช่ของเมาเนี่ยเขาก็เป็นคนประเภทชอบเล่นกีฬาและเป็นทหาร
ครับ เคมีเดียวกันเลย
มีข้าวหุงกินมีไก่มีอะไรต้ม
ครับทีนี้มีการจัดการแข่งขันชกมวยเกิดขึ้นในแดน6เป็นไงพี่ก็
ก็ทุกแดนเขา
ไปสมัครเลย
มันมีทั้งต่างชาติต่างอะไรเขาก็ต่อยนกหมดเหรอ
ฮะ
ต่อยนกหมดเตะต่อยนกต่อยมาอยู่ในแดนนั้นนะปีกว่าต่อยนกหมด
ต่อยเขาแบบหลับหมดเลยเหรอต่อยน็อกต่อยน็อกเลยเหรอ
ต่อยนก
หมัดพี่หนักขนาดนั้นเลยเหรอ
หมัดหนักเลยต่างชาติตอนนั้นไม่เอาเลยตอนแรกย้ายไปก็ไม่เอานะถ้าไปแดนสองแต่อยู่ที่แดนเขาก็ลือกันว่ามีโตโต้นรกเมินไอ้โตโต้เนี่ยหมัดหนัก
ตอนนั้นเป็นนรกเมินแล้วนะใครๆก็บอกนรกเมินแล้ว
ไปแล้วเพราะฉายานรกเมินได้มาตั้งแต่คุก294แล้ว เพราะนั้น
นี่นะนี่นะใครเป็นคนตั้งให้ฮะนรกเมิน
ยศธรในช่างไอ้แข้งซ้ายนรกเมินก็
อ๋อที่เป็นเหมือน
ชายชนจันทร์เนี่ยแข้งซ้ายกรุงเก่า
พ่อบ้านเราอะนะ
เป็นพ่อบ้านนักมวย
ใช่ไหมฮะ
ครับไอ้
เราตั้งมาไอ้นรกเมิน
ใช่
โอ้โห
เรียกไอ้นรกเมินนรกเมินแล้วก็งงเราไปชื่อโตโต้เราชื่อโต้อย่างเงี้ย
ครับ แต่มันเรียกไอ้นรกเมินเฉย
เรียกฉายาเลยทุกคนก็เรียกหมด
ทีนี้
พวกแปะพวกเอ็นเอ้ยมึงหานรกเมินกำของอะไรเงี้ยได้ฉายานั้นมาตั้งแต่คุกสังกะสี แล้วก็มีเราก็
ทีนี้ แล้วก็เอาฉายานี้มาจนถึง
เอามาตั้งว่าความเป็นมานรกเนี่ยมันเป็นยังไงเมินเป็นยังไงผมก็บอกว่าเนี่ยที่ผมไม่ยืนโล่งเนี่ยพ้นจากนรกหมดเลยคุกนี่คือนรกใครๆก็ไม่อยากอยู่ขนาดอยากกลับบ้านวันเดียวเขาให้เงิน10 ล้าน100 ล้านอ่ะคือไปนอนกับเมียก็ทำไม่ได้ มีแล้วพบญาติไปนอนกับเมียอยู่ในห้องน้ำให้นายคนละ10 ล้านมันยังทำ
ครับ
นายเด้งกันหมดที่คลองเปรมนี่เรื่องจริงขาใหญ่มีเงินเป็นพันล้านด้วยนะนรกก็คือคุกนี่เนี่ยที่กูออกมาเนี่ย10 กว่าคุกเนี่ยกูไม่ตายโดนเขาแทงโดนอะไรนายตีกูไม่ตายกูออกมาเนี่ยเขาไม่รับกูนรกไม่รับกูเขาให้กูมาอยู่โลกมนุษย์เนี่ยออกข้างนอกเนี่ยสังคมมันดีนะเหมือนกับเราเทศนาให้พวกมันฟังว่ามึงอย่าเข้าไปเลยตอ4ตอชอ2ตอมึงต้องรักษาไว้อย่างนั้นที่มีที่มาที่ไปคือชั้นช้อน
ชอช้างสองชอที่คือ
มึงต้องรักษาไม่มีชั้นไม่มีช้อนมึงไม่มีช้อนมึงกินข้าวไม่ได้ไม่มีชั้นมึงกลับบ้านไม่ได้ต่อมึงโดนตัดไอ้ยาวแล้วมึงตัดชั้นมึงก็ลดโทษไปจากมึงจะลดโทษ10
ชั้นกับช้อน
ปีมึงก็ลดโทษแค่2 ปีจากโทษตลอดต่ออ้าวมึงโทษตลอดมึงไปต่ออีก18
ต่อ
ปี ติดนี่20มึงต้องไปต่อดู18 ปีอีก
อืม
ก็มึงอย่าไปต่อ
ตอนที่สองต่อ
ตอนที่3ก็คือต่อตวน
ต่อตวนนี่โหยทรมานเลย
โอ้ยิบหายทรมานแล้วต่อศอกนายมึงก็อย่าไปโดนต่อกระบองนายนายตีต่อตวนนี่
อืม
รวมกันหมดมึงต้องหลบให้พ้นไอ้หลบไม่ได้ละคือต่อตายมึงป่วยตายโดนเขาแทงตายหรือกั้นใจตายผูกคอตายมีทุกรูปแบบคือต้องหนีให้พ้นนี่กูหนีมาได้เนี่ยคือนรกแหละ
อืม ครับ
กูมาอยู่โลกมนุษย์เนี่ย
แต่ที่หนีไม่ได้นี่สามตอพี่โดนไปแล้วนะ
โดนไปแล้ว
เออ
โดนไปแล้วแต่
อ่ะตัดกลับมาต่างให้ชกมวยทีนี้ชื่อเราก็เริ
เริ่มดัง่
มปากต่อปากแล้วไอ้โตโต้ไอ้อะไรนะไอ้นรกเมินใช่ไหม
ใช่ มันมีคนเกลียดมันมีคนเกลียดคือคนเราสร้างปมเด่นลบปมด้อยบางคนมีลายเต็มเลยซากหน้ามาเลยมึงโดนเขาด้วยตูดมาแล้วจากวัยหนุ่มขาวไอ้พวกนี้ปากกาเขาจะถึงกันหมดข้ามคุกไอ้เฮ้ยตูดมาถึงซากหน้าลายซาบูไร
อืม อืม
มี เราก็บุกเลย
พี่ไปกี่คน
เราคนเดียวเป็น
พร้อมอาวุธไหม
เหล็ก2 อันเลย
เหล็กสองตัว
เราไปลักมาจากการลมหลาวเราก็เข้าไปบอกมึงพร้อมยังเราก็บอกมึงจะให้ไม่ให้เราก็บอกอะไรอะไรเงี้ยเราก็เดินเข้าไปเลยเราเดินไปเลยเดินหน้าแบบเราเดินมามึงใกล้ๆเราก็จับแทงอย่างนี้แทงไม่เข้านะคนเราแทงแทงแล้วชักอ่ะ
อืม
แล้วพวกมันก็เอาไม้ตีเราอะไล่แทงมันพวกมันประมาณ 6-7 คน
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ